ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับผม LN Slot นะTempleStrack นะครับผมก็มาดูกันว่าจะแตกหรือเปล่าเกมนี้ก็เป็นเกมของค่าย YGGD อะไรเชี่ยอะไรไม่รู้นะ ตัวจ่ายประมาณนี้ครับ free spin free spin Y respin มันมี respin ด้วยนะ ถ้า Y มา2ตัวนะครับ ตัวจ่ายแพงๆประมาณนี้ นี่กูไม่ค่อยจะหวังเท่าไหร่นะครับได้ยาก นะ ทุน 4,700 บาท เราจะไปกันที่ตาละ 40 บาทแล้วกัน ก็รับชมเพื่อความบันเทิงครับไป เกมนี้เด็ดบอกเลย ถ้าเข้า ไม่เข้าก็ไม่เด็ดหรอก ถ้าอยู่ที่ดวงเรานะ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงกันด้วยนะ ถ้าไอตัวเนี้ย มา3ตัวนะครับ มันจะมีฟีเจอร์อะไรไม่รู้ออกมารอดูแล้วกันถ้ามันมานะ โอ้ถ้าซอยเป็นตัวทีๆแบบ ตัวแพงๆอย่างนี้เนาะ ไม่ได้เงิน Free spin come on จะเข้าหรือเปล่านะครับผม คุณผู้ชมอยากให้เล่นเกมไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะ ไอเชี่ยไม่มาเลยเว้ย spin มาลุ้นหน่อย อะไรวะ ใจะเย็นมันกำลังเริ่มมันกำลังเริ่ม โอ้ยมาตัวเดียว อุ้ย2ตัว ไม่ได้เงินนะเพื่อนนะ เหลือ 3,800 แล้วนะ ขอเข้าสักรอบ2รอบก็ยังดี โอ้โหซอยทีแบบนี้แต่ไม่ได้ ยังไม่ได้ respin เลย ถ้าไม่ต้องรีก็ได้เอาจริงๆเข้ามาเลย3ตัวอย่างเงี้ยก็ยิ่งดีเลยครับ อุ้ยซอยทีอย่างนี้ไม่ได้เงินจ้า โอ้ยมายากเด็ดเด็ดเลยเนี่ยมายากจัดเลย มายากไม่ว่านะถ้าเข้ามาแล้วถ้าแตกให้ก็ไม่ว่ากันเอาแล้วได้ respin มา3แถวมา ตัวหนึ่งอะสักตัวหนึ่งอะต้องมาแล้วแหละต้องมาแล้วแหละ ฟึบ เชี่ยแล้วแหละผมว่า เอ้ย มันต้องมา3แถวหน้าถึงจะได้เงินดีๆอ่ะ มันไม่ได้เงินไงประเด็น ดูสิจะได้เข้า free spin หรือเปล่า ถ้ากระตุกนิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะคุณผู้ชม ไม่มาเลยวะ อุ้ยเหลือ 2,800 แล้วโคตรไวเลย ชิบหายแล้วจ้า อ่ะได้ลี เอาดีๆนะเพื่อนขอร้องขอร้อง ขอร้องโอ้โหยาก โอ้โห เฮ้ย ขอเข้ารอบนึง ถ้าเข้ารอบนึงได้ผมจะเสี่ยงเลยนะผมจะจัดแบบอันไหนที่มันเสี่ยงจะวันนั้นอ่ะ มันต้องจัดดิคนเราต้องวัดกัน180 บาท ผมว่ามันน่าจะเข้าให้เราอยู่ครับสักรอบนึงนี่แหละ ปั๊บ เกือบได้รี มาหน่อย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  ไม่มา โอ้ยเพื่อน อยากอีหลีวะ กำไรสัก1,000ก็เลิกแล้วอะมา เริ่มร้อนละเริ่มร้อนละสัตว์ ขออภัยในคำหยาบ <laughs> มันเป็นอารมณ์ อุ้ยไม่มาเลยรีสปิน คือ แม่งเอ้ย360 บาท 2,200แล้วนะ มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผมว่าจะมาไหม สัญลักษณ์ free spin แทบไม่มาเลยนะครับ มาตัวเดียวอ่ะ อย่างน้อยก็ขอ2ตัวแต่เป็นอย่างมากก็ขอ3ไปเลย โอเค โอเคครับผมมาแล้ว พูดปุ๊บก็มาปั๊บ อ้าวมันมีปลดล็อกด้วยเหรอวะ เชี่ยกูต้องเริ่ม15 free spin ใช่ไหมเนี่ย จะเอาเสี่ยงสักหน่อย โอ้โห เชี่ยเกลือปะเนี่ย สามันไปสามันไป โอ้โหดูดิคุณผู้ชมมันเป็นอย่างนี้ไง โอ้เสียดายมากเลย42ถ้ามันมาสามันน่าจะยับนะ มีโอกาส เอาง่ายๆคือเกลือนะครับผม สามันสามัน โอ้โหได้ respin ปะเนี่ย เอาแล้วได้รีว่ะเผื่อเพิ่มเผื่อเพิ่ม มาแน่ โอ้ย โอ้โห โอ้โห ไม่มา respin ก็ไม่มาไม่มาอันนั้นแทนแล้ว เฮ้ย สามันสามันเอาแล้ว เอา <laughs> มันไม่มาลายดีๆไงประเด็น จบนี้จบ เกลือครับผม โอ้โหโคตรเกลือ เฮ้ยแต่ถ้าเราเข้าอีกรอบนึงก็จะอัพขั้นไปเรื่อยๆใช่ปะ ก็โอเค ไม่ว่ากันเกมนี้มึงกับกูได้ยาวๆมึงกับกู ไม่ตายก็ค่ายมวยอ่ะ มา แล้วผมไม่รู้ว่าไหนมันดีด้วยเวลาเลือกขั้นแต่มันก็เลื่อนขั้นไปทีละขั้นนั่นแหละมั้ง จะเกิดกูยังไม่รู้ จะมาให้เราอีกไหมครับคุณผู้ชมมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ ผมขอ free spin มา2แถวแรกเนี่ยจะได้ลุ้น3แถวไปก่อนเลยแล้วก็ถ้าไม่ได้ก็ respin ต่อเอ้ย respin มาละ มาไวเลยไหมมาไวเลยไหม เพิ่งออกไปเมื่อกี้เข้าเลยไหม ผมไม่เข้าว่ะ เรียบร้อย นี่ครับ free spin 9นะลองดู คือมันจะเป็นยังไงอะ มันก็เกลือเหมือนเดิมอะเอาเลี้ยวเดี๋ยว free spin อยากลองเข้าดูอะมันจะเป็นยังไง โอ้ ไอ้เหี้ย อะไรวะคุณผู้ชมเกมนี้เริ่มงงละ เริ่มงงละ อุ๊ยนึกว่าจะมาสี่แถวเลยนะ โอ้โห อุ๊ยอุ๊ย เอาแล้วสี่แถวของแท้นี่แหละนี่แหละฟีเจอร์ที่ผมบอก ถ้ามันเป็นตัวสีชมพูนะผมบอกเลยบึ้ม สีแดง big win 6,000 เท่าไหร่เนี่ย 6,000 กว่าเหรียญนะ ได้มา 12,000เด็ดโอ้ถ้าได้สีถ้าได้อัญมณีเนี่ยเมื่อกี้ผมว่ายับกว่าเดิมยับกว่าเดิมพูดแค่นี้ โอ้ได้เลิกเลยครับ 12,000 ไอ้เหี้ย เลิกดีครับคุณผู้ชม กำไรมาทั้งหมด 12,500 บาทนะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ